ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อวานนี้มาจบลงตอนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสด้วยพระพุทธภาสิทว่าผู้ใดละตันหาในโลกนี้ได้แล้วเป็นผู้ไม่มีเรือนเว้นเส้นได้เราเรียกผู้นั้นซึ่งมีตันหาอันพบสิ้นแล้วว่าเป็นพราม คำว่าพรามของพระพุทธเจ้าในที่นี้ขมงบรรดาท่านพุทธบริษัโทโปรดทราบว่าคําว่าพรามคือคําว่าประเสริฐคาว่าประเสริฐในที่นี้ก็ได้แก่ความเป็นพระอรหันเองนี่ท่านแกะวะน้วในตอนท้ายว่าผููใดละตันหาอันเป็นไปในเทวันหกหมายความว่าตาเห็นรูป เราก็ไม่พอใจในโลกโหูได้ยินเสียงเราก็ไม่พอใจในเสียงกลิ่นสัมผัสเอาจมูกสัมผัสกลิ่นเราก็ไม่พอใจในกลิ่นคำว่าไม่พอใจไม่ใช่โกรธไม่ความไม่ติดอยู่ในกลิ่นลิงกระทบรถเราก็ไม่มีความหลงในรถกายสัมผัสกายเราก็ไม่ติดในการสัมผัส อารมณ์ก็เรากรวางเฉยไม่เกิดรัรว่วไปในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสใา้กล่าวว่าเป็นไปในตะว,วันหกในโลกนี้คือได้คือละได้ท่านผู้นั้นเป็นผู้ไม่มีความต้องการอยู่ครองเรือนชื่อว่าเป็นผู้ไม่มีเรือนหมายความเรือนนั้นมันมี เอ่อความรู้สึกในการพอใจในการมีผัวมีเมียในความรักในความปรา,าปรถนาในทรัพย์สินทั้งหลายไม่มีเว้นเทียนได้เราเรียกโู้นั้นว่ามีตันหาและพบมันสิ้นแล้วแลวความที่ตันหาและพบเป็นของสิ้นแล้วเราจึงกล่าวบุคคลนั้นว่าเป็นพรามนี่หมายความว่าทวารหก ตาเห็นรูปเราก็เฉยไม่รักก็ไม่เกลียดในรูปเราไม่ต้องการในรูปหูฟังเสียงเสียงดีก็เฉยเสียงเขานินทาว่าร้ายเราก็เฉยเฉยเพราะอะไรเฉยเพราะว่าเราเห็นว่ามันไม่เป็นสาระเป็นสารจม,มูกสัมผัสกลิ่นเราก็เฉย ไฟกลิ่นนี้ไม่ได้สร้างความดีหรือความชั่วลิ้นกระทบรสก็มีความรู้สึกว่ารสนี้มันก็แข่กระทบลิ้นเลยลิ้นก็ไม่มีความรู้สึกเรากินพยังอันภาพไปเป็นไปเป็นการระงับเปทตนากายถูกต้องสัมผัสก็มีความรู้สึกว่าเวลานี้กําลังสัมผัสกับผีเนา่าอารมณ์ใจของเราก็มีความสมบายมีอารมณ์เป็นสุข ไม่ติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแสแดงว่าผู้นั้นเป็นผู้มีตัณหาและพบอันสิ้นแล้วคือเป็นพระอาหารหันต์ไม่เกิดไม่แก่ไม่เก็บไม่ตายต่อไปพระองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงเลขกบุคคลนั้นว่าเป็นพรามเป็นอันว่าเม่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตัดจบชนเป็นนันมาก ก็พาสัมมาลุอรอยผลทั้งหลายมีเบสโสดาปฏิผลเป็นต้นตอนนี้ไปก็จะกล่าวถึงข้อข้ออีกตอนหนึ่งในเรื่องของโชติาศาสเศรีฐรเป็นอนั่นว่าตอนนี้ที่กล่าวถึงพระเจ้าอาชาติศัตรูจะย,ยึดนบับบานของสมมหาเศรษฐีนี่แสดงถึงความโลภและความเบื่ออันภา์ของพระเจ้าอาชาติศัตรู เนื้อความมมอยู่ว่าฝ่ายแม่องค์พระเจ้าอาชาติศัตรูราชกุมมารทึ่เป็นลูกของพระเจ้าพิมดิสารสองคบกับพระเทวทัตลงเะชนพระราชวิดาดำรงอยู่ในราชสมบัติแล้วทรงดำริว่าเราจะยึดเอาประสายของโชติกะเศรษฐี เพราะโชติกาเศรษฐีนี่มีประสาทประกอบก็ได้แก้วเจิตปรกรารพระราชายังมีไม่ได้จึงได้ทรงเตรียมการรบแล้วก็เสด็จออกไปเนี่ยดับ่านมากนะความจริงมหาเศรษฐีนี่อยู่ในขอบเขตของพระองค์พระองค์ปกค,ครองจะยึดบ้านเขาเตรียมการรบดีไหม จอมอันดภา,านแบบนี้ในโลกนี้เห็นจะพอหาได้นะคือรับราชการมีตำแหน่งหน้าที่แล้วก็ใช้ตำแหน่งหน้าที่ในทางทุจริตคิดไม่ชอบกินเงินเดือนภาษีเงก่อนที่ชาวบ้านเขาให้เรียงชีพมีฐานะใหญ่มีหน้าที่ในการปกครองแต่ก็ยังยึดถือความเลวเป็นสรณะนะพอหากันได้ไหมคนแถวนี้ แถวข้างๆบ้านท่านผู้ฟังรวมความมาลลุจ้างคิดทรยศต่อในจ้างนี่พอหาได้ไหมหาได้แล้วก็ช่วยกำจัดไปเสีย mm. ก็ไอคนแค่มีลมให้ใจเช่นเดียวกันมันไม่มีใครจะวิเศษวิโสกับกันจะมันนั่งกลัวกันอยู่ไม่เกิดประโยชน์อะไรกฎหมายมีใช้กฎหมายให้เป็นกฎหมาย ถ้าเขาไม่ใช้กฎหมายเป็นกฎหมายใช้กฎหมู่เป็นเครื่องโขมขับเราก็ใช้กฎหมู่ได้มันก็หมดเรื่องขึ้นไปเป็นอันว่าเราจะไม่ยอมรับนับถือความเลวรามของคนทันหลายเหล่านั้นเราจะปล่อยให้เขาเลวต่อไปไม่ได้เป็นอันว่าจงถือกฎหมายเป็นกฎหมายระเบียบเป็นระเบียบจงถือว่าคนทุกคนที่เขามีความเป็นอยู่ได้ เขาจ้างมาสปกครองพวกเราดูแลพวกเราเขาต้องเขาจ้างมาเพื่อปรารถนาความสุขเขาให้มาทําดีในเมื่อทําไม่ดีก็เชิญให้พ้นตําแหน่งหน้าที่ไปวิธีเชิญนะ่ะมันไม่ยากอะไรเชิญตามกฎหมายถ้าเชิญตามกฎหมายไม่ไปแล้วก็เชิญตามกฎที่เราเห็นว่าสมควรแต่กฎข้อนี้จะให้บังคับเลย มันมีวิธีไม่ยากแต่ได้ว่าพูดไปในฐานะที่เป็นพระไม่สมควรเป็นนั้นว่าเล่าเรื่องกันต่อไปเมื่อท่านองการบ้านขงโชติกาเศรษฐีคือประสาทที่ประกอบไ้วยแก่เจตปรการจึงได้ทรงเตรียมการรบแล้วก็เสด็จออกไปพอทอดเระเนตเห็นเห็นพระฉายของพระองค์ คือเงาพร้อมด้วยบริวารที่กำแพงแล้วข้าวไทยว่าก็หาวดีเป็นผู้เตรียมการรบคุมพลออกมาแล้วจึงไม่ทรงสามารถจะเสด็จเข้าไปได้นี่สนี้หมายความว่าเมื่อพระเจ้าชาติศัตรูเสด็จไป พอไปถึงที่นั่นในกำแพงแก้ไว้เจ็ดประการมันก็มีสภาพมันก็จกเงาเมื่อกนำกำลังคนส่วนใหญ่เข้าไปไอ้เงามันก็ใหญ่คนกันท่านมากเท่าไรก็ไอ้เงานั่นมันเป็นหลายชั้นหลายซ้อนด้วยกันก็กลายไปเห็นว่าคนที่กำลังเคลื่อนออกมาเนีย่ยเดินใกล้เข้าไปไเงามันก็เดินใกล้เข้ามา มันมีกําลังมากกว่าเพราะแก้วเจ็ดรายการประตูซับซ้อนปร,ประกอบไปด้วระมีประเภทนี้โอดูทนไม่ไหวกองทัพของขามดีนี่ใหญ่มากจะสู้เราเราไม่เอาแล้วเปิดดีกว่าเป็นนั้นว่าวันนั้นกลับแต่ว่าความจริงมีว่าในวันนั้นแม้รรมหาเศรษฐีเองท่านเป็นผู้รักษาอโบสทศิน ถ้ามา้ยกทัพไปนี่กรรมชั่วของอ้ชาติศัตรูมีความรู้สึกเป็นอย่างนั้นท่านก็ไม่พูดัาษาโบาสดบริโภคอาหารเชา้าแต่เช้าตู่แล้วก็ไปสู่พระมิหารนั่งฟังมัร,รมเทศนานอยู่ในสนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่คนเขายกทัพจะมารบแต่ว่าเจ้าของไม่อยู่บ้าน แต่วความอัศจรรย์เพราะนัดวาสนามบรมีด้วยกำแพงแก้วเจดเร์การนี้สะท้อนแสงทำให้ปรากฏเป็นเงาพระเจ้าชาติศัตรูเห็นว่ากองทัพจะมารบก,กระท่านท่านเปิดหนีไปแล้วแต่ได้ว่าเจ้าของไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้ยกทัพนี่ดูกันต่อไปตามพระบาลีที่กล่าวว่าส่วนยักษ ที่ว่ายมมโมลีคขาไมายักนี่จาให้ดีนะยักนี่มันมีหลายยักยักยอกยักสียักสายักสายักสียักอะไรยกักอะไรก็ช่างเถอะแต่ยักที่น่ากลัวที่สุดก็คือยกักยอกให้เวลานี้โรคยกักยอกล้วมันดายกักยอกมันมีมากเขามันดาชาวบ้านชาวเมืองจงระวังให้ดีนะ ขึ้นไปติดต่อกิจการงานที่ไหนก็ดีถ้ายักษ์ตัวนี้มันไม่ได้กิ่งคือยักษ์ยอกงานมันลำบากติดต่อไม่สะดวกทั้งยักษ์และก็ทั้งยอกถ้าอยู่ใกล้ๆเขตแด,ดนแล้วระวังไอ้พวกยักษ์พวกนี้มันอยู่ริมๆเขตแด,ดนมันยักษ์แล้วก,ก็ยอกหมมันยอกยอกใครยอกพวกเรา คือยักของหนีภาษีออกไปยักหนีเร้บของหนีภาษีเข้ามาในเมื่อภาษีก่อนผลได้ที่เพิ่งได้แต่แผ่นดินมันไม่ได้ทราบสินงเขาไม่ดินก็น้อยไปงบประมาณไม่มีพอใช้มันย่อกเราทำให้พวกเราเจ็บหัวใจแต่อย่าไปติดใจมันเลยมันจะยักไปยังไงมันจะย่อกไปยังไงมันก็ตายโหงกันไปจนหมด มันไม่มีใครดีไอ้พวกยักษ์พวกยอกนี่มันมีแต่ความทุกข์มันไม่มีแต่ความสุขมันหาความสุขอะไรข็มันไม่ได้ช่างของมันแต่ยอ้ช่างเฉยๆนะคงควรจะใช้กิโลใช้ช่างในวดีเวลานี้เขาเลือกใช้แล้วกิโลมันมีน้ำหนักสูงใช้กิโลก็แล้วกันถ้าใช้กิโลเราทำยังไง แล้วก็นั่งโดูเจ้ายักษ์มันยักษ์มาอะไรกิโลท,ทุ่มกับบาลงไปมานานก็เรื่องหมายความว่าคนอื่นเขายักษ์นะช่างเถอะยักษ์ยอกเราอย่าให้ใจของเรากลายเป็นยักษ์ตัวนั้นไปก็แล้วกันคือจงจำหนิเจ้ายักษ์ตัวนี้ว่าเจ้าจะไปอยู่กับใครก็เชิญไปแต่สำหรับฉันนี่กำลังใจไม่ต้องการยักษ์คือยักษ์ยอก แต่ว่ายักษ์ในที่นี้ตามธระรบาลีฟังให้ดีนะยักษ์เขาแปลว,ว่าผู้อันบ,บุคคลคนบูชาหรือว่ายักษ์แปลว,ว่าเทวดาไม่ใช่ยักษ์ทศกันพูดกันไปตามเรื่องท่านกล่าวว่าส่วนยักษ์ที่ชื่อว่ายอมโมลีผู้ยึดการรักษายืนอยู่ที่ส้มประตูที่หนึ่ง ของท่านโชติกาเสถีเห็นพระเจ้าอชาติศัตรูนั้นจึงถามว่าท่านจะไปไหนนี่หมายว่าเทวดาที่รักษาประตูคนดีผีคุ้มข้ออย่างนั้นถามว่าท่านจะไปไหนแล้วจึงกำจัดพร,ร,ร,ระเจ้าชาติศัตรูพร้อมไปด้วยบริวารติดตามไปใน,นทิศน้อยและทิศใหญ่ หมายความว่าอำนาจของเทวดามีอำนาจยิ่งกว่าคนพานถามว่าี่จะมาทำไมกันพวกคุณแล้วก็จัดก,การขับไล่ไปด้วยอำนาจเมื่อพระเจ้าอาชาติศัตรูพร้อมริวันหนีไปแล้วท่านก็ตามมาหยุดยัง้งปราบจะปราบปราบพระราชาตพันฝ่ายพระราชาตพันคือพระเจ้า,าชาติศัตรู ไม่รู้จะหนีไปไหนหนีเทวดาไม่ทันไปทางไหนเป็นเนื้อไปใต้ก็ติดตามติดใแ้อำน่อยเข้าประหัรประหาหรอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ได้ตีให้ตายทำให้กลัวจึงได้พยายามจะหนีเสด็จเข้าไปโสวิหารแล้วเข้าไปเข้าไปหาอ,องค์สมเด็จพระบาทีแก้วเป็นอันว่าพอตัวจะตายเขาก็คิดถึงพระเป็นอันว่า หมดท่านี่พระนี่ก็ดีเหมนกันแหละใครเขาหมดท่าไม่รู้จะไปไหนเขานึกถึงพระสักทีป่วยไข้ไม่สบ,บายนักหนักก็หนึ่งนึกถึงพระจนมากๆเขานึกถึงพระหาผัวหาเมียไม่ได้ก็นึกถึงพระใกล้จะตายแล้วก็นึกถึงพระที่ความวอดวายเข้ามาถึงตัวจะล้มละลายก็นึกถึงพระความจริงพระนี่ก็เป็นผู้วิเศษดีเหมนกัน ใครก็ขี้ไม่ออกเยี่ยไม่ออกเขาก็นึกถึงพระเขานึกว่าพระนี่จะต้องทําอะไรได้ทุกอย่างแต่ความจริงหน้าที่ของพระไม่มีหน้าที่อย่างนั้นมีหน้าที่อย่างเดียวสอนให้คนพ้นทุกข์คือสอนให้คนตัดความโลภตัดความโกรธตัดความหลงให้รู้จักบาปบญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์พระไม่ได้ก,กันชาวบ้านตายได้ เป็นอันวา่าเมื่อองค์สมเด็จเมื่อพระดาชายกพระรจ้าชาติศัตรูไปไหนไม่ไหวก็เลยสเสด็จเข้าไปสู่พระมหาวิหารพึ่งองค์สมเด็จพระวิชิตมานในเวลานั้นท่านมหาเศรษฐีเเห็นท้าเธอเขาแล้วจะในทนถามว่าพระองค์มาสเสด็จเพื่ออะไรกันพระเจ้าค่ะยกกองทัพใหญ่ เราจะไน้ลุกขึ้นจะอาสนะยืนต้อนรับแสดงความเคารพในฐานะที่พระองค์เป็นพระราชาพระราชาจะเนกล่าวว่าทัา้งข้พดีท่านบังคับบุรุษของท่านว่าท่านจงบังคับบุรุษของท่านว่าจงรบก,กับเราแล้วมาที่นี่ท่านนั่งทําเป็นเหมือนว่าฟังธรรมอยู่อย่างนั้นเลย นี่ถือใจความในตอนนี้ว่าพระราชาคือพระเจ้าชาติสตรูนะเพิ่งมีงา a เห็นเงาของตัวคิดว่าเป็นกองทัพที่ท่านมหาเศรษฐีส่งออกไปรบท่านมีความเข้าใจอย่างนั้นนะจะได้ถามว่าท่านเศรษฐีเมื่อกี้นี้นะท่านส่งกองทัพคือคนของท่านออกมาเพื่อจะรบกับเรา แต่ว่าตัวท่านนั้นเล่ากลับทําท่าทําทางว่าเป็นคนนักบุญมันนั่งฟังเทศอยู่กับพระพุทธเจ้าอย่างนั้นหรือท่านมหาเศรษฐีจไเ้กล่าวว่าก็สมมติเทพเ้าเด็ดไปเพื่อจะยึดเอาเริงข้าพระองค์ใช่ไม่ใช่พระเจ้าค่ะาราชาตอบว่าเออเราต้องการอย่างนั้น ฉันอยากจะได้บ้านของท่านมาเป็นหวังของฉันดูเป็นอย่างนี้ก็เป็นไปได้ท่านมหาเศรษฐียังกราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพแม้พระราชาตั้งพันพระองค์และมีกองทัพมากกว่าน,นี้อีกพันเท่า mm. ก็ไม่สามารถเพื่อจะยึดเอาเริงฆ่าพระพุทธเจ้าได้ เพราะว่าข้าพระพระองค์ไม่พึงปรารถนาหมายความว่าถ้าเขาไม่ให้ไม่มีทางใดที่จะพ่งได้จะว่าแต่พระเจ้าอาชาติสัตรูคนเดียวเลยต่อให้พระราชาอย่างพระเจ้าจะอาชาติสัตรูอีกสักพันองค์ก็ไม่ได้มีโอกาสทีตอนนี้ก็หาว่าตามข้อข้อท่านบอกว่าพระราชาทรงถอดแหวนไม่ออก หลังจากนั้นราชาก็กลิ้วฟังแบบนั้นมันโดโนูโูกกันว่าน้อยนะก,กูเป็นพระราชาแต่ทว่าเจ้านี่มาโดูโูกคนอย่างเราทรงกลิ้วแล้วยังตัดว่าท่านก็ท่านจักเป็นพระราชาหรือหมายความนี่หมายความแก่พูดอย่างนี้นะนะมาท้าทายว่าบ้านแกนะจะว่าแต่ฉัน ยกทัพไปนกองทัพเดียวเลยให้พระราชาอีพันองค์ยกทัพมาอีพันทัพก็ไม่สามารถจะยึดได้นี่หมายความว่าท่านจะเป็นพระราชาใช่ไหมน่ะเป็นขบถใช่ไหมท่านมหาเศรษฐีก็บอกว่าข้าแต่พระองค์พระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ปราถนาเป็นพระราชาแต่ถ้าว่าพระราชาก็ดีหรือโจรก็ตาม หรือว่าราชาที่เป็นโจนรใหโจรที่เป็นปร,ราชาไม่สามารถจะถือเอาแม้แต่เส้นด้ที่ชายผ้าอันเป็นของข้าพระองค์นี้แหมพูดน่ารักนี่ก็ถือว่าผู้มีบุญถ้าเขาไม่ให้ที่อย่างเดียวก็ไม่มีทางที่ได้เพราะว่าขณะใดก็ตามทรัพย์สินทั้งหมดที่เกิดมานี่ มันเกิดมาด้วยอำนาจวาสนาบารมีความดีของข่าพระพุทธเจ้าสำหรับบคุคคลใดก็ตามที่มีความเลวประจําใจบคุคคลทั้งหลายเหล่านั้นจะไม่มีโอกาสเทียนได้ของแม้แต่เศษได้ชายผ้าของพระพุทธเจ้าที่มีอยู่โอ้พระอย่างนี้มันพ้ากันนี่อวานะ ความจริงเขาท้ากันแต่ก็น่าท้าไอ้คนดีท้าคนเลวคนเลวไม่มีความรู้สึกละอายพระเจ้าอาชาติศัตรูนี่เป็นพระราชาปกครองเขาเวลานั้นเป็นสมัยราชาธิปไตยจะมีคำสั่งยึดทรัพย์จะมีคำสั่งฆ่าใครเมื่อไรก็ยังได้แต่ได้ว,ว่าอาศัยว่าพระองค์ปราศสจาทศทิศราชธรรม เป็นอันดาผานแม้แต่ข้อพ่อ,อยังฆ่าได้แล้วก็ทําไมคนอื่นจะทําไม่ได้ความจริงน้ําประทยัยเขาประราชาประเภทนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับข้าระชการนักนนคนอป,ปรีที่กินภาษีอารกรของชาวบ้านแล้วไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตคิดแต่ยคคดเจอโกงเวลาของทำงราชการบ้างคิดโกงภาษีอารกรบ้าง การใช้ใจ่ายบอกว่าไม่พออยู่เสมอไม่ได้ดูว่าชาวบ้านน่ะที่เขาทำมาหากินกันในความลำบากกว่าจะได้เงินมาแต่และบายก็แสนยากนี่มีเงินเดือนเงินดาวกันเท่าไหรไม่รู้จะาขอโคตรโกงตลอดเวลานี่ว่าจะเพราะคนเลวนะเํมหรับ,บคนดีก็มีอยู่มากคนพวกนี้เราควรบูชาแต่ว่าเจ้าคนพวกคนเลวนี่ควรจะขับเข้าป่าไปซะน่นมันดี เป็นอันว่าพระราชาเมื่อได้ฟังแบบนั้นแล้วท่านก็ตัดว่านี่ยก็ฉันจักถือเอาตามความพอใจท่านจะว่ายัางไงไหมก็ไอ้บ้านนี้นะท่านจะไม่ให้หรือว่าทรัพย์ทั้ไหลก็ตามท่านคิดว่าท่านจะไม่ให้แต่ว่าฉันจะเอาตามใจของฉันในฐานะที่ฉันเป็นพระราชาเนี่ยท่านจะว่ายัางไง ตอนนี้่านมหาเศรษฐีก็ได้กราบทูลว่าข้าแต่สมุติเทพในความจริงเขาให้สัญญาว่าสมุติเทพเนี่ยสมมติว่าเป็นเทวดาแต่น่ายัางด้านขนาดนั้นนี่มันน่าสลดใจไม่มีความละอายกระใจว่าตัวนี่มีสภาวะเป็นเช่นใดคนน่าด้านอย่างนี้สมัยนี้ยังพอหาบ้างไหม เป็นขชการเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่เต่นหน้าด้านอย่างพระพราชาเจ้าศัตรูแบบนี้ยังพอมีบ้างไหมกินกันบ้างโกงกันบ้างเงินภาษีกอนที่ใดมาก็เข้ากระเป๋ากันบ้างเขาสั่งให้ามาสร้างโน่นทํานี่ก็กินเปอร์เซ็นตนคนละยี่สิบเปอร์เซ็นสามสิบเปอร์เซ็นสักบ้างดีไม่ดีก็คนให้กัาว่าข้าวปลาอาหารที่เขาให้มาช่วยคนจนทรัพย์ถินทั้งหลาย แต่ของท่านหลายแล้วนี่มันหายเข้ากระเป๋าไอค้คนโลเลวไปหมดในยานี้มันพอมีไหมคนอย่างพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยสมัยนี้พอหาได้ไหมแต่หาได้ก็เพิ่งทราบว่าจริยานใดที่พระเจ้าชาติศัตรูทำและเวลาตายไปแล้วพระเจ้าชาติศัตรูต้องลงไปไหมในโลหกรรมภี อาการอย่างนี้ก็จะจังมีจะมีจากบรรดาคนทั้งหลายเหล่านั้นถึงแม้ว่าเขายังไม่ตายท่านทั้งหลายไปดูเถอะไอความโอท้องที่เขาอดนะความจริงมันไม่ไปแค่ไหนหรอกก็มีท่าทางภายนอกมีสภาพเันช้างแต่ภายในใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ถ้าจังถ้าจะเป็นช้างก็เป็นช้างที่มีโรค ไอ้โรคนี้ก็เป็นคือโรคเรือนที่มันทรมานกายทรมานใจของเขาเขาไม่ได้มีความสุขหากว่าท่านจะดูให้ดีแล้วไปดูไอ้พวกมันละเลวประเภทนี้เข้าไปถึงหลังบ้านเวลาแต่งตัวมาหน้าบ้านแสดงการสง่าผ่าเผยถ้าทางองค์อาจวางมาดให้ดี ไปรวงเข้าไปถึงใจให้จริงๆสักทีใจรู้สึกแหมเจ้าโกนี่มันนอนเป็นทกนอนหวาดนอนผวาเห็นใครก็เดินมาเห็นผู้บังคับบัญชามาเพราะได้ข่าวนีิก็สะรุ่งหยงในไม่ดีนักสี่ขาวนองซื้อพิมพ์เดนเข้าไปใจหายวาบ่บหยิบหนังสื้อพิมพเข้ามาก็บอกว่าเวลานี้เขาลงนังซือพิมพ์กัน ว่าคนนั้นจับคนโกงคนนี้จับคนกินแยา้าวนนี้ไม่ทันจะอ่านข่าวใจมันเริ่มดิ้นอารมณ์เป็นทุกข์นี่ห็นไหมคนแบบพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยไม่มีความสุขทั้งในสมัยที่มีชีวิตอยู่และตายแล้วเพราะอะไรเพราะจิตมันโลภแบบนี้จิตโลภยาจะได้ทรัพย์ของเขา ถ้าไม่ได้ตามใจมันก็มีความโกรธที่ความต้องการอย่างนี้มีขึ้นเพราะสายความหลงไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องตายหลงว่าท่านได้ประสาทเจตดตกายของอโชติกาเสถีมาเป็นของตนราชาหน้าม,มนจะมีความสุข แต่ใสยความโง่มันจะโศกตรงไหน,นบ้านเงินก็ตามบ้านทองก็ตามบ้านแก้วก็ตามบ้านประสาทเก็ดไปการก็ตามเมื่ออยู่ที่ไหนมันก็แก่ที่นั่นอยู่ที่ไหนมันก็ป่วยที่นั่นอยู่ที่ไหนมันก็ตายที่นั่นมันจะมาคุ้มครองป้องกันความตายได้ยังไงเป็นอันวาาชาชา่าพระเจ้าาตาศสตรูนี่อยู่ในสมัยพระพุทธเจ้าแท้ๆยัง,งโง่แบบนี้ จะหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้อรับ,บันดาทัยพุทธศาสนิกนชนนันหลายคนอย่างพระเจ้าชาติศตัตรูเลวชั้นใดท่านจงดูบคุคคลนันหลายที่เสืบเนื่องกันในโลกนี้ว่าถ้าใครเลวอย่างนี้แล้วจงอยากก่าคบหาสมาคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคืออารมณ์ของเราคนอื่นเลวเราพอเลี่ยงได้แต่ว่าถ้าใจของเราเลวแล้วมันเลี่ยงไม่ได้ ขอบรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนั้หลายจงหลีกเรื่องอารมณ์ใจที่เลวอย่างพระเจ้าชาติศัตรูเสียท่านจะมีความสุขวันนี้มองดูเวลามันก็บทเสร็จแล้วนั่นต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิพิพัฒนะมงคลสมบูรณ์โูลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี